ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็พามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์บ่ออกเนาะครับเนาะมาออกวันพุธที่4ธันวาคมเนาะพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่29พย67ลาวพัฒนาออก204 493ครับเด็กล่างก็ออก44เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้กับรุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต้มหน่อยมาเบิดพี่น้อง3 4 9ครับส่วนแต้มหลายบ่มานะครับหลุดเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่29พย2567ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูด2กับ3ครับ ก็ปรากฏว่าเขา93เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเน้นให้82 83 72 73ออก93ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปโศกไปมันพ่อแต้มก็ดีใจนำได้พี่น้องเด้อ ครับไปบ่โศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่4เนาะพี่น้องเนาะ ครับถือว่าเป็นงวดแรกของเดือนนี้เนาะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะพี่น้อง3 4 5ครับจุดวินพี่น้อง3 4 5 7 8 9ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ3 7 3 8แล้วก็มี4 7 4 8 5 7 58นะครับ ส่วนหลักเก่าได้พี่น้องเด้อมักเข้ากับพิจารณาเมื่อจับเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้3นะพี่น้องเด้อ38เนาะครับเนาะ37 38 47 48 57 58นะครับ ครับ ครับประเตรียมเน้นสองหางพี่น้อง37 38ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าก็มักเข้าก็เอาเบิดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่หลายตัวกันได้หรอก นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่4 ธันวาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด7กับ8ครับชุดเต็มชุดวิ่งเพิ่นก็3 4 5 7 8 9เนาะพี่น้องเนาะแต่มันจับคู่มี3 7 3 8 4 7 4 8 5 7 5 8นะพี่น้อง ครับเอาผิดพลาดประกันในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก พี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขออวยพรที่ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม